วันนี้เรามาจะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา อากาศร้อน ร้อนมากๆ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย อากาศร้อนมาก แล้วทำให้เป็ดเกิดอาการเครียด ไข่ลดลงจากปกติอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบฟอง ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบฟอง ลดมาครึ่งหนึ่ง คือก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม วันเราจะปล่อยเป็ดลงบ่อ พอไปปล่อยเป็ดลงบ่อแล้วปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ อ่า สองวัน สองวันแรก อ่า ปัญหาก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีเท่าไหร่ ก็คือเป็ดจะขึ้นมา อ่า ขึ้นมาที่เล้าง่าย พอหลังจากสองวันไปแล้วก็คือจะไม่ค่อยขึ้น จะนอน อ่า จะแอบ เวลาต้อนเข้าเล้า ก็จะแอบอยู่ใต้ถุนเล้า บริเวณตรงนี้ แล้วก็เข้าป่า ป่าหญ้าวา แล้วผลก็คือ อ่า เป็ดจะเล่นน้ำเพลิน ไม่ไข่เหมือนกัน สามสี่ วันนี้ เป็ดจะไข่ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ฟอง เราเลยกลับมาใช้วิธีเดิมก็คือ กักเป็ดไม่ให้ลงไปเล่นน้ำมากจนเพลิน แล้วก็ติดสปริงเกอร์ เท่าที่สังเกตดูก็คือ เอ่อ ถ้าเป็ด เป็ดเปียกน้ำแบบเนี้ย เป็ดจะกินอาหารได้ดี ได้ดีกว่า ตอนที่เป็ดตัวแห้ง เพราะปกติ เอ่อ บ่าย บ่ายสองโมงเนี่ย อาหารในรางเราเนี่ยยังอยู่ ยังอยู่เกือบ เกือบกระแป๋ง แต่วันนี้เกือบเกลี้ยงราง แค่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ เกลี้ยงราง เป็ดจะกินอาหารดีกว่า แล้วก็สามารถแก้ปัญหา เป็ดเครียด เนื่องจากอากาศร้อนได้ เท่าเท่าที่เท่าที่ดูมาถือว่าเป็น เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าหรือแก้ไข สถานการณ์ของ ของเรา ได้ดี เรื่องปัญหาเป็ดเครียดแล้วก็อากาศร้อน ได้ทำให้เป็ดกินอาหารได้ดี กว่าปกติ ปกติอาหารที่ให้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบกิโล เป็ดของเราสองร้อยตัว กินอาหารประมาณ ให้อาหารประมาณ สามสิบกิโล บางวัน สี่โมงเย็น อาหารยังเหลือ แต่วันนี้แค่บ่ายโมง กว่าๆอาหารหมด รางแล้ว คือเป็ดจะค่อนค่อนข้างจะสนใจเรื่องการกินมากแล้วก็ เป็ดจะไม่เครียด ถึงแม้อากาศร้อนก็จะไม่เครียด มันแก้ปัญหาได้การติดสปริงเกอร์แก้ปัญหาได้ก็คือ เอ่อเป็ดจะไม่เล่นเพลิน แล้วก็อยู่ในการควบคุม คือไม่ทะเลถลาย แล้วก็กินอาหารได้ดีมากกว่าปกติ ต่อไปก็ จะลองดูว่า ไข่ จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือทรงตัว ต้องรอผลอีกประมาณ สองถึงสาม วัน